เราไปเอาไปทีละเรื่อง soft ๆก่อนไหมล่ะ
soft ๆไปก่อนแต่มันจะ
เอาจริงนะ
soft ไม่ได้นะแหมใส่อยู่ข้างหน้าเลย
ทำไม <laughs> มันเห็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยสมมติมันมีกระจกนี้เว้ยพี่ก็ล้างหน้าโดยที่พี่ไม่รู้นะว่าไอ้กระจกเนี้ยแม่งมีตากล้องอยู่ข้างหลังกูนี่ยกขาขึ้นมาอย่างนี้แล้วล้างตีนไม่ใส่อะไรเลย
เออ วะ ละอายแก่ใจไหม
ตอนแรกไม่นะแต่ตอนที่ถามเนี่ยรู้สึก
เออเออ เฮ้ยอย่าถามคำถามแล้วเออ
มันเป็นที่แคบแคบ
เออ
แต่จะแคบแค่ไหนแคบแค่ไหนแคบแค่ไหนมันก็ยังใหญ่กว่า
เออ
สมัยก่อนเขามีอัลบั้มโลกเบี้ยว
เอออันนี้เดียว
เบี้ยวไม่ยกกันไหมอ่ะไม่ยกกันไหมจ๊ะไม่ยกกันไหมอ่ะมาโยกกันไหมอ่ะอ่า ยกสด
อะไรวะ
กูกลับเลยได้ป่ะเหนื่อยเหนื่อย
ทำไมเดี๋ยว แขกคนอื่นเนี่ยดิฉันใช้คำว่าเปิดบ้านต้อนรับแต่กับคนนี้นะคะดิฉันขออนุญาตใช้คำว่ากระพือต้อนรับก็แล้วกัน <laughs> เราไปเอาไปทีละเรื่องซอฟต์ๆก่อนไหมล่ะ
ซอฟๆไปก่อนแต่มันจะ
เอาจริงนะ
soft ไม่ได้นะแหมใส่อยู่ข้างหน้าเลย
ทำไม แผ่นรถก็อยู่นี่นะ
โรตีโรตี
คือจะบอกว่าหยาดเนี่ยไม่มีเคเบิลไม่เคยได้ดูนะ Academy Fantasia นะ
ช่องเก้าอสมทสมัยก่อนได้ดูไหม
อ๋อไม่รู้จักหรอกค่ะช่องสามช่องสี่ค่ะรู้จักแต่ช่องรูปูค่ะ
ดีละที่ไม่ได้ดู
เออ
อันนั้นเป็นหน้าเก่าทุกวันเนี้ยกูจะถ่ายรูปใหม่ถ่ายรูปใหม่แล้วล้างวิกิพีเดียกูออกไป
อ่า พี่เกียจถามคำถามแล้ว มาดูตามเอาย้อนหลังว่าอ๋อการอยู่ในบ้านมันเก็บตัวกันอย่างนี้มัน feel นั้น feel นี้อะไรอย่างนี้
กูร้องไห้ตั้งแต่วันแรกเซียนเหล้าเซียนเหล้า
มันเห็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตอนขี้เห็นไหม
เว้นไว้สักอันหนึ่งอ่างล้างหน้าเนี่ยสมมติมันมีกระจกนี้เว้ยพี่ก็ล้างหน้าโดยที่พี่ไม่รู้นะว่าไอ้กระจกเนี้ยแม่งมีตากล้องอยู่ข้างหลังกูนี่ยกขาขึ้นมาอย่างนี้แล้วล้างตีนไม่ใส่อะไรเลย
เออ วะ ช็อตลากกระเป๋าออกบ้านนี่มันคือแบบโอ้ติดตาตึงใจเนาะเออ
กูโดนยืนปากเหวทุกวีค
เออ แต่ก็ผ่านมาทุกวีค
ผ่านมาทุกวีคกูเก็บกระเป๋าทุกวีค
เออ แล้วซานี้ซานี้ชื่อมันมาจากไหนอะ
ความจริงพี่ชื่อนี้แม่ตั้งให้ก็คือไม่ได้ตอแหลอะไรเลยแม่ก็นิพาพรแต่พอเราไปทำเคเบิลรายการหนึ่งคือทำก่อนที่จะประกวด
อ่าอ่า
เอ เอฟ นะ
ค่ะ
เขาก็หาชื่อเว้ย วี เจ นี้มันดูห้วน
เออเออเออ
เขาเลยบอกเฮ้ยมึงต้องมีชื่อให้คนจำได้เว้ยเราก็โอเคอ่ะช่วยกันไปคิดนี่หนามันก็มีคนชื่อนี้แล้วนะนู่นนี่มันเยอะอีกวันหนึ่งเพื่อนมาเฮ้ยกูได้ชื่อแล้วซานิ
เออ เออ
ทุกคนแม่งเออเฮ้ย
เก๋ว่ะ
เก๋ว่ะหน้ามึงก็ดูแบบ
ซานิ
ดูเอเชียแบบแบบญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช้ไปเลยมีวันหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาสมัยก่อนจะเป็นโทรศัพท์ลับ
เออเออเออ
ขอเพลงหน่อยค่ะแล้วก็แบบมันกดแบบอ่ะมาพี่คะนอกจากจะขอเพลงจะถามด้วยว่าชื่อพี่น่ะมาจากไหนมัน
อ่า เออ
มันโดดเด่นมากกูก็ไม่รู้
เออ
ไม่ได้ถาม
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่หาคำตอบให้นะเออตอนเย็นถามเอ้ยเป๊ะชื่อมาจากไหนอ๋อก็วันนั้นไงกูไปเข้าห้องน้ำ
เออ เออ
กูแม่งก็นั่งคิดคิดคิดอยู่ตั้งนานว่าไอ้ชื่อมึงจะชื่ออะไรดีวะนินานิโนสุนิเอียอะไรมันก็มีหมดแล้ว
เออ เออ เออ
เงยหน้าเข้าไปเจอคำว่า sanitary
เออ
napkin เดินออกมาบอกทุกคนใช้โดยที่ไม่ถามมันสักคำมันก็เลยเหมือนหน้าชาแล้วมันก็แบบอ๋อใช้เหรอ
เออ เออ ซึ่ง sanitary ที่ว่าเนี่ยมันแปลว่า
ส้วมส้วม
แล้วเรารู้สึกภูมิใจหรือว่ารู้สึกละอายแก่ใจไหม
ตอนแรกไม่นะแต่ตอนที่ถามเนี่ยรู้สึก
เออเออ มันเก๋นะ
มันเก๋
ก็เลยเรียกมันเป็นตัว Z
ใช่แต่ก็กลายเป็นว่าเป็นชื่อที่แบบคนใช้เรียกมาตลอดตั้งแต่ตอนที่ทำเคเบิลแบบของแบบรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไง เออ อ่า คุณเนี่ยนะคะ มีความสามารถพิเศษ สามารถทำหน้าแบบเป้ยปานวาดได้ นี่ นี่น่ะ
เวลาเขาถ่ายรูปอะ
เออเออ
ถ้าไปดูรูปเก่าๆนะจะหน้าเป็นอย่างเงี้ย
นี่ นี่น่ะ <laughs> ตาต้องแบบว่ามีความลอง
หลีข้างเดียวด้วย
ดูดูให้หน่อยดิได้ไหม
เออ โบท็อกมันดีดนะอะไรวะ
พูดถึงการทำหน้า ใครๆเขาก็รู้ว่าฉายาหรือว่าเอกลักษณ์ของคุณซานิเนี่ยคือการเปลี่ยนหน้า
คือ ใช่
กี่ครั้งแล้วที่เดินเข้าเข้าหาหมออ่ะ
ผ่าตัดจริงๆสามครั้งแต่อย่างอื่นที่เราทำอ่ะมันคือหัตถการ
อ่า มันไม่นับ
ถ้ามึงนับอ่ะใช้ตีนยังนับไม่พอเลยหัตถการอ่ะ
ทำตรงไหนแล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตกูเปลี่ยน
พี่รู้สึกว่าเป็น Endotine ว่ะ
แล้วไอ Endotine คือมันยังไง มันดึงขึ้นอย่างนี้เหรอ
มันมันจิกสามจุดอย่างนี้หนึ่งสองสามอย่างนี้แต่พี่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าที่โรงพยาบาลที่เขาทำให้พี่เนี่ยเขาเป็นแชมป์ทางด้านนี้หมอเขาบอกมันจะแก้ตรงนี้ได้กับแก้รูปตาของเราว่ามันจะดูแบบโตขึ้น
เออเออ อืม อ๋ออ๋ออ๋อ อย่างนี้ไหม มันจะดึงใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่
อย่างนี้คือคือดีไหม ดีขึ้นไหม
มึงดูโกรธอะมึงดูโมโหอะ
พูดถึงความสวยของนางอย่างนี้ หลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้
ยังไง
หญิงชายรายวันนางมีหมดมาหมดแล้วค่ะ นางคือตัวแม่ของ แอล จี บี ที คิว
ที่สุดวันที่พี่จบ เอ เอฟ วันแรกเนี่ยคำถามที่เขาถามพี่เนี่ยเขาไม่ได้ถามว่าพี่ได้รางวัลแล้วพี่แบบเป็นยังไงคะ
อ่า ดีใจไหมเออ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 
ได้แชมป์คำถามแรกคือมึงเพศไหนมันเป็นข้อสงสัยของคนที่เขาดูเราอะเฮ้ยเดี๋ยวเห็นเราเล่นกับเพื่อนผู้ชายในบ้านเดี๋ยวเห็นเราเล่นกับเพื่อนผู้หญิงแล้วพี่อะมีบ้านจิ้นแบบครบทุกเพศ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
มันเลยเป็นคำถามหนึ่งที่นักข่าวจำเป็นจะต้องถามจำเป็นต้องโจ่หัว
เออ ดีแล้วนะที่เขาโจกหัว ถ้าเขาโจกจะแรงมาก
ถ้าเขาโจ่หัวเขาจะอะไรวะเนี่ย
<laughs>
พี่เคยทำงานอยู่ร้านทอมดี้สมัยก่อนร้านเซต้าดังมากนะแบบแบบถ้าเป็นถ้าเป็นยุคพี่นะเป็นผับสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะทอมดี้เข้าไปเลสเบี้ยนอะไรถ้าถ้า
เออเออเออ เออ อืม ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหม
ถ้าต่างชาติก็เรียกว่าเกย์ตอนนี้ไม่มีละ
เอ้าเสียดาย
ยุคสมัยก่อนคือดังมากพี่ทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วพี่ก็มีแฟนแฟนเป็นผู้หญิงนี่แหละสมัยก่อนมีหนังสือเล่มหนึ่งเขาทำเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อ่ะ
เขาเรียกเราไปถ่ายกับแฟน
เออเออเอออ่า
หน้าปกขึ้นหลาเลยอีดอกหนังสือเนี่ยเขาก็ชอบอยากถ่ายคู่เนี้ยเราก็เลยเหมือนมีหลักฐานในการที่เราถ่ายภาพอะแล้วเราก็เราก็รู้สึกว่าก็เราไงวะแล้วในเมื่อกูจบโรงเรียนหญิงล้วนมากูผ่านมาแบบเรื่องแฟนที่เป็นผู้หญิงกูเคยเจอแฟนที่เป็นผู้ชายคือกูเคยเจอมาหมดมันผิดตรงไหนถ้ากูจะตอบตามความจริง
เออ เออ อ่ะ เออ ถูกต้อง
พี่ก็เลยตอบตามความจริงว่าพี่ได้หมด
แล้วทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็คือมีหางยังได้เลยไม่ติด
ฮะ ก็พูดหยอกพูดเล่นกันน่ะเรื่องแบบนี้มันก็เนาะเรื่องหัวใจมันก็แล้วแต่คนแหละ
เออเออเออพูดเล่น ใช่ คือมันแล้วแต่คนบางทีเราเจอคนที่แบบเขาเข้ามาจีบเราแล้วแบบเราสึกรู้สึกดีว่ะ
เออ
มีน้องหลายๆคนชอบแบบเฮ้ยพี่มีคนมาจีบหนูแล้วหนูรู้สึกดีกับคนนี้ซึ่งหนูไม่เคยคิดเลยว่าหนูจะชอบผู้หญิงได้
เออ
กูบอกเลยว่าเปิดใจนะ
จริง
สุดท้ายแล้วเราไม่รู้หรอกว่าดวงชะตาเราหรือโชคของเราเนี่ยเราจะไปเจอกับใครเราจะไปรักกับใครสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือความเข้าใจเว้ยถ้าคุณอยู่กันได้ด้วยความเข้าใจอ่ะเรื่องเพศคุณตัดทิ้งไปเหอะ
เออ ถูกต้อง โคตรจริงจังเลยรายการอะไรวะเนี่ยฮะฮะ
จริงจังป่ะแดกน้ำตาล
<laughs> ร้อนก็ร้อนเนี่ยขอแอร์เพิ่มหน่อยดิ
มึงปิดไฟสักดวงได้ไหมล่ะกูร้อน
เดี๋ยวแสงมันไม่สวย
กูร้อนเหี้ยๆอะไรแบบนั้น
<laughs> เฮ้ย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 ขายของอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วไอ้ไอ้ร้านเสื้อผ้าหมาที่ขายอยู่อะชื่ออะไรนะ <laughs> เอ็กซ์แอล
จะบ้าคนกูเองว่า
อะทำหน่อยค่ะกูอยากใส่ค่ะทำไมถึงเป็นชื่อนี้อ่ะเรียกก็ยากเดี๋ยวดูสิ
คือมันมันเกิดจากว่า ที จี ไอ เอฟ ใช่ไหม Thank God it's Friday คือเหมือนเป็นวันหยุดวันพักวันสนุกสนานของเรา
อ๋อ เออเออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเอาชื่อนี้มาตั้งเพราะเราชอบคำนี้ว่ะ
เออเออเออ
เราไม่เคยมีวันหยุดในชีวิตเพราะผู้จัดการไม่ให้หยุดนะผู้จัดการไม่ให้หยุดผู้จัดการซื้อบ้านซื้อรถทำงานช่วยทำงาน
เออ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  อะไรวะ เออ เงินมันต้องหมุน cash ต้อง flow รายการกะโหลกกะลาเชิญก็มากันหมดเดี๋ยวดูสิยกทรงยกซนรายการที่อะไรไม่รู้ยังมาให้เลยเนี่ยดูสิโอ้โหสุดยอดไปเลย
เราก็เลยทำงานทุกวันคราวนี้พอเราเห็นคำนี้เรารู้สึกว่าไอ้กูไม่เคยมีคำนี้ในชีวิตเลยตั้งแต่พี่เป็นที่พี่แบบประกวด
เออ เออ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 
เอ เอฟ มากูไม่เคยได้พิมพ์คำนี้เลย Thank God it's Friday วันไหนที่กูหยุดนะ
เออ
หางานออนไลน์มาให้กูไม่หยุด
ไม่ต้องยอมรับนะพี่นิเนี่ยเขาเป็นแฟชั่นไอคอนนะ
จริงปะเนี่ย
พูดเล่นพูดเล่น
พี่อ่ะเป็นคนเป็นคนใหญ่แค่เฉพาะส่วนเป็นคนใหญ่ขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
เราก็เลยเหมือนชอบแต่งตัวชอบหาอะไรที่มันเหมือนแบบพรางหุ่นตัวเอง
เออเออเออจริงเหรอ
เราเลยรู้สึกว่าวันที่แบบพอแล้วลอกแรกมาเอาจริงนะหมอนแม่งบุ๋มเป็นรูปผัวกูอย่างเงี้ยแล้วคนชอบมาถามเราว่าเฮ้ยพี่นี้ซื้อเสื้อที่ไหน
<laughs> เออเออ ค่ะ
พี่นี้แต่งตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนแบบเขาชอบสไตล์เราเราก็เลยเอออย่างนั้นเราชอบแบบไหนเราก็ซื้อแบบนั้นมาแล้วก็ขาย
อ่า อืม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  ถูกต้อง เห็นนางเปรี้ยวซ่าอย่างนี้นะนางเอาแม่ไปด้วยทุกที่เลยน่ารักมาก
ทุกที่ คือแม่เนี่ยเป็นคนที่แบบถ้าจะไปกินเหล้าอ่ะสมมติเราจะไปกินเหล้ากับเพื่อนอ่ะขับรถอยู่เนี่ยกำลังจะขับกลับบ้านแม่เพื่อนนัดกินเหล้าอ่ะ
อ่าเออ อ่า
ไปด้วยกัน
เฮ้ย
พี่ก็เอาแม่ไปเลยเฮ้ยเราก็ไปเจอเพื่อนเราเราไม่ได้ทำอะไรเสียหายนี่หว่าเราก็คุยเล่นกันอย่างเงี้ยจนแม่เราอ่ะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบนี้แหละ
อืมอืมอืม เออ อืม
เราเป็นคนแบบสไตล์แบบคุยเล่นสนุกสนานเขาก็ไม่ได้คิดอะไรถึงเวลาเราออกออกรายการเราพูดแบบ
อ่า เออเออเออ
เหี้ยอะไรแม่ก็บอกอ๋อปกติลูกปรบมือ
น่ารักอ่ะ
เขาเป็นคนที่แบบอ๋อเด็กสมัยนี้เป็นแบบนี้อ่ะทุกวันนี้กูยังคิดเลยนะ
อ่า เออ
ถ้ากูจะต้องมีลูกเนี่ย
เออ
กูต้องล้าง YouTube บอกให้หมดจากโลกใบนี้
เออ ล่าสุดได้รับรางวัลด้วยนะอะไรนะอะไร
ใช่ นาตาลาดนาตาลาด
อะไรวะ
<laughs> ไม่ใช่
แล้วกับพี่โอ๊ตเนี่ยไปรู้จักมักจีกันได้ยังไง
ยังไง โอ้กับโอ๊ตเนี่ย สิบห้าปี
ไม่นี่เข้าใจว่ามาโดยตลอดนะว่ารู้จักกันเพราะไปเอามาทำรายการจีบหนูหน่อย
คือสมัยเล่นผับเลย
อ่าเออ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 
ยังไม่เป็น เอเอฟ โอ๊ตก็ยังไม่เป็นโอ๊ตปราโมทย์ทุกวันเนี้ย
เป็นโอ๊ตอะไร
โอ๊ตโคตรจังไรเออสมัยก่อนแล้วเล่นรูทด้วยกันเล่นวงเดียวกัน
เออเออเออ อ่า เออเออ
นักร้องชายนักร้องหญิงรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแบบทำงานด้วยกันอยู่กันทุกวันอะคุยเล่นสัพเพเหระรู้เรื่องกันหมดจนวันที่เราประกวด
อ่าอ่าอ่า
เอ เอฟ แล้ววันที่เขาไปเป็นนักร้อง
อ่า
จริงจังเข้าวงการเกือบพร้อมๆกัน
ค่ะ ก็เลยมาทำจีบหนูหน่อย
แล้วก็มันเกิดจากว่ามันอะโทรมา
อืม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 
คือมันคงทำรายการมาหลายรายการแล้วแหละแล้วมันก็คงแบบหาวิธีว่าเฮ้ยกูจะทำกับใครอีกแบบรายการกับใครอีกดีวะก็โทรมาหาเราเฮ้ยนี้กูมีรายการนี้พี่ยังไม่ได้ฟังเรื่องรูปแบบรายการเลยเอาเพราะไม่ได้เจอกันนาน
เออ เออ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  เออ เออ อื
แบบความคิดถึงเพื่อนอะเราก็รู้สึกว่าไม่ได้เจอกันนานจนทุกวันนี้พี่คิดว่าอีสัตว์กูมาทำรายการที่อะไรเนี่ย
ม อืมอืมอืม
<laughs> แต่รายการอะมันไปได้เรื่อยๆของมัน
ใช่
แล้วพี่ก็ต้องยอมรับนะมันเป็นคนหนึ่งที่ส่งให้พี่เป็นเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะวันนี้มันเป็นเจ้านายด้วยแล้วมันก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วยเป็นแบบเป็นทุกอย่างที่แบบว่าเฮ้ยนี้มึงต้องทำอย่างนี้นี้นี้
อ่า เออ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 
ดันขึ้นคือทุกคือทุกอย่างมันจะช่วยตลอด
แล้วกิมมิคของรายการหนีบหน่อยเนี่ยอีอ๋อจีบหนูหน่อยเนี่ยยัง
จีบหนูหน่อยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนรายชื่อรายการละ
คะ <laughs> เขามีอีกหนึ่งความสามารถพิเศษนะคะทั้งคุณโอ๊ตปราโมทย์และคุณซานิก็คือการแปลงเพลงว่ะ
คืออีโอ๊ตมันเป็นคนหัวไวมาก
เออเออเออจริงจริงจริง
อย่างเช่นมันร้องเพลง
เออ
มันเป็นที่แคบแคบ
เออ
แต่จะแคบแค่ไหนแคบแค่ไหนแคบแค่ไหนมันก็ยังใหญ่กว่า
อันนี้ฝั่งหีนะมาฝั่งนี้บ้างแม็กเจน
อืม เออเออ เออ
ถ้าเธอเหนื่อยล้าเอาเข้าปากอย่างน้อยก็ไม่ต้องกันนะแค่อย่างเดียวเต็มที่ก็เรียนนะเต็มที่ก็เรียนนะ
อ่ะ มึงไปอยู่ด้วยกันเลย ไก่โยนมึงไปอยู่ด้วยกัน น่าจะได้อัลบั้มใหม่สมัยก่อนเขามีอัลบั้มโลกเบี้ยวเออเบี้ยว
เออ เอออันนี้ เบี้ยว หอมปากหอมคอแล้วนะคะกับการเมาส์มอยซอยหยวกคราวนี้กินอาหารดีกว่า
ค่ะ ดี
คุณซานิเนี่ยเขาเป็นคนแบบว่าสวยนะเปรี้ยวนะเผ็ดนะ
ค่ะ ค่ะ
แซ่บนะ
ค่ะ
กินอะไรดี
อาหารทะเล
อาหารทะเล
เออ มาโยกกันไหมอ่ะมาโยกกันไหมอ่ะ
และร้านนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นร้านชื่อดังของย่านประชาชื่นนะคะมีร้านชื่อว่าเจ๊ไข่ Seafood เมนูแนะนำของเขานะคะคุณแม่ขานั่นก็คือเซ็ตโควิดค่ะมีปลากระพงสองใจที่มีทั้งทอดกระเทียมและราดพริกสามรสกินแบบจุกๆไปเลยนะคะและอีกหนึ่งเมนูก็คือแกงส้มไข่ปลาซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่าต้มไข่ปลาแบบสุกกำลังพอดีกัดปุ๊บนี่แตกโป๊ะปะในปากไปเลยนะคะและอีกเมนูก็คือดอกสลิดลุยไฟค่ะซึ่งหาทานได้ตามฤดูกาลเท่านั้นและอส่วนแบบนิ่มค่ะถ้าแบบแข็งก็คือไม่ใช่จากร้านนี้เป็นอส่วนหอยนางรมสดๆแป้งกรอบๆทำแบบจีนดั้งเดิมสี่เมนูนี้ราคาเพียง แป ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ และเมนูอื่นก็มีค่ะคุณหมึกไข่นึ่งพริกมะนาว เมนูดั้งเดิมขายดีสุดๆ ต้องสั่งเกือบทุกโต๊ะ และเขายังมีเนื้อปูผัดซอสไข่เค็มค่ะคุณ รสชาติเข้มข้นและมีสูตรลับเฉพาะที่ไม่เหมือนที่อื่น นี่ไม่พอนะ อาหารคาวไม่พอนะ เขามีน้ำพริกมะม่วงสูตรโบราณ เออมีเซตมามีไข่ต้มไข่มะตูมมีดอกผักช่อเห็ดอะไรต่างๆ นานา และที่เด็ดของเขานะคะ คือน้ำจิ้มที่กินกับนี่เลยค่ะซีฟู้ดเขาบอกว่าใช้มะนาวแท้ นอกจากอาหารทะเลแล้วเขายังมีหมูย่างจิ้มแจ่วด้วย และตบท้ายด้วยมะม่วงทรงเครื่องแบบซีดสาด และเขามีบริการนะคะ สั่งครบ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีเลยในรัศมี สิบ กิโลเมตร เดี๋ยวขึ้น contact ไว้ให้ตรงนี้ ใครสนใจอยากกินอาหารทะเลซีฟู้ดแซ่บๆนัวๆสดๆ ก็สั่งไปเลยค่ะ ที่ร้านเจ๊ไข่หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Sister Eight ถูกต้องค่ะ ลุยค่ะ
เริ่มกันที่นี่ก่อนเลยดีกว่าแกงส้มไข่ปลาแล้วไข่ปลาเขานะโอ้โหคุณดูนะดูสิ
อะไร ชิม เออ โอ้โห
ใส่แล้วหนึบหนึบนี่
อ่ะ เฮ้ยหงุบงับว่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
รู้สึกไหมบางที่อ่ะเวลาเราไปกินแกงส้มอ่ะเรารู้สึกว่ามันมาแต่จะเปรี้ยวเน้นจะเปรี้ยวอย่างเดียว
อ่ะ อืม
มาเจอไข่ปลาเหมือนแบบไอ้น้ำแกงส้มอ่ะเหมือนมันซึมเข้าไปแบบในไข่ปลาแล้วปกติเคยเคยไปกินไหมแกงส้มที่แบบเขาทำแล้วเหมือนมันยังไม่ถึงพริกถึงขิงอ่ะแต่อันนี้เขาเข้าเนื้อแล้วแล้วแบบหนึบหนึบ
อืม นี่แม่
อืม
อยากกินอันนี้ปลากระพงนี่
มาแม่ตักให้อ่ะหยาดเอาจานมาลูก
ขอบพระคุณค่ะ นี่อร่อยว่ะ เต็มปากเต็มคำอ่ะ
มันมีความกรอบนอกเนื้อข้างในนุ่ม
อืม
พอเนื้อข้างในสดอ่ะเราจะได้รสชาติของปลาแบบหวาน
แล้วมันแบบมีความครันชี่ของกระเทียมเล็กๆ แล้วก็แซ่บของน้ำจิ้มคือตบกันเข้าไปแบบเป็นสองใจที่ลงตัวเอาเมนูนี้หน่อย
ใช่ อะไร
มันเป็น
น้ำพริกเหรอ
น้ำพริกมะม่วงสูตรโบราณอยุธยาเขามากับเอ่อเซตผักเลยนะ
เออไหนลองดิ น้ำพริกมะม่วงใช่ไหม
อืม อืม
อยากลองอันเนี้ยเพราะเขาบอกว่าเป็นจานเด็ดของร้านเขา
อืมอืมอืม ลองดูหน่อย โอ้โหแซ่บจริงอ่ะแม่
โอ้ย
เอาไข่นิดนึง เอาไข่มานิดนึงมานี่มา
นี่ไงนี่
เหรอ
ดูไข่ปลาหมึกดิ
อือหือ นัว ลุย เป็นไง พูดแบบไม่ได้อวยนะ คือมันมันเข้าเครื่อง มันแซ่บ มันนัว แล้วมันเปรี้ยว หวานเค็มเผ็ดอ่ะ มันพอดี มันลงตัวหมดเลย
จะบอกว่าเวลากินพวกปลาหมึกนึ่งพริกมะนาวอย่างเงี้ย
อืม
จะเจอไข่ปลาหมึกที่มันแข็งจะบอกว่าอันเนี้ยคือมันไม่แข็ง
อืม
สดนุ่มต่อไป
อันนี้หน่อยแม่ อันนี้หน่อย อะไร
อส่วนแต่ว่าอันนี้เขาทำเป็นแบบนิ่มนะ
เออ นี่วิถ้าเลอเขาจะตัดออกให้ไหมวะ
กระจกแม่งไม่กั้นกินนี่ถือว่ามึงกับกูสนิทกันแล้วนะถ้าจะทำขนาดเนี้ย
เอามา
คุณต้องลองอันนี้เพราะอันนี้พี่ชิมแล้ว
เออเออเออ
ชอบดูมากเวลาปากคุณกินข้าวมันวบเข้าไปเลย
อืม มันละมุนมันนุ่มมันมันเหมือนมูสที่ตีดีๆอ่ะเหมือนแป้งฟองนมอ่ะ
เออ ใช่ ถูก
เจ๊ไข่ซีฟู้ดไม่ได้มีแค่ซีฟู้ดนะคะคุณอาหารอร่อยอร่อยเขาก็มีหลากหลายเมนูเช่นเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หมูย่างจิ้มแจ่วแม่จิ้มมาแม่จิ้มมาเออ
มา อร่อยว่ะ
อือหือ
และ
แม่ นี่
ดอกสลิด
ดอกสลิดลุยไฟ
เขาบอกว่าหาทานได้ตามฤดูกาลเท่านั้น
ตามฤดูกาลเท่านั้น คุณยังไม่ได้กินน้ำจิ้มเขาค่ะ
มึงไม่เอาน้ำจิ้มมากินกับอาหาร
กินตอนไหนมันก็รวมไปกองกันหมดแล้วค่ะค่อยยัดตามไปทีหลัง
อ๋อก็ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ไปกินขี้ก็จะได้จบ
เหลือเมนูสุดท้ายแล้ว
ยังเหลืออีกเหรอ
อ้าวเขาบอกกินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่
อืมอร่อย อืม
น้ำจิ้มมะม่วงเนี่ยสูตรซีซาร์ดอือ
โอ้มึงป้อนมึงป้อนทางนี้สิ
เอาเอาเหรอ เอาเอาเอาให้หมดคนเลยเอาให้หมดคนมันคือเมนูกึ่งเปรี้ยวกึ่งหวานเอาไว้ตบเวลาเรากินอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตบมะม่วงตบน้ำจิ้มเข้าไปมันอร่อย
มันเหมือนแบบมีความแบบน้ำจิ้มปลาหมึกย่างไอ้นั่นอะรถเข็นอะ
ใช่
เนาะ
มันมีความหวานมีมีถั่วมีอะไรอย่างเงี้ยตัดด้วยเก๋ๆ
เลิศว่ะ ร้านนี้เลิศยอมยอมโอ้โห
เลิศนะ เดี๋ยวเรากินข้าวต่อกันแล้วแต่เราเดี๋ยวจบรายการกันก่อนขอบคุณมากๆจริงๆนะคะร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้สำหรับเจ๊ไข่ซีฟู้ดนะคะใครชอบกินอาหารอร่อยเด็ดๆจัดๆแบบนี้นะคะแซ่บๆนัวๆของทะเลสดๆก็ไปเลยเจ๊ไข่ซีฟู้ดนะคะแล้วก็เสื้อผ้าพิธีกรของดิฉันด้วยนะคะที่เขาทีมงานติดป้ายไว้ให้ตรงนั้นนะคะลาลานา Official แล้วก็เสื้อผ้าหมานะคะของของคุณซัน
Thank God it's Fresh Day ค่ะและที่สำคัญนะคะเทปคือเราจะพัฒนาเทปกันไปเรื่อยๆ
อ่านะคะ เออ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 
เทปต่อไปฝากเลยแอร์ช่วยเข้าด้วยนะคะ
เออ นะคะอะไรอีกจานมาไหม
จานต้องมา
ต้องมาแล้วนะ
จานต้องมาแล้วก็มีอะไรอีกที่คุณยังขาดอยู่
เออ เครื่องเครื่องดักเลอ
เครื่องดักเลอนะคะสามารถเข้าได้กระจกที่กันกลิ่นเข้าได้
เนี่ยไม่แล้วนะ ฮะเออ
โอ้ย
อี พี หน้าอยากให้เชิญแขกคนไหนมาอีกและอยากให้เรากินอาหารอะไรคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะคะชื่นชอบ อี พี นี้กดไลค์กดแชร์และกด
Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
เออนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณพี่ซานิค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มายกกันไหมยกแหละมายกกันไหมยกมายกเฮ้ยเฮ้ยเขาเอาคืนเหรอวะ
กิน เครื่องดักเลออยู่ไหน
เขาเอาคืนเหรอ <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบายมายกกันไหมยกแหละมายกกันไหมยก
เฮ้ยเฮ้ย
มายกกันไหมฉันจะพาเธอไปลองเยกันมายกกันไหมเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มาโยกกันไหมอ่ะมาโยกกันไหมอ่ะมาโยกกันไหมจานชามพร้อมเสิร์ฟอยู่ตรงนี้ เอาไหมเอาไหมอ่ะ อ่า ยกสด